สวัสดีครับผม MR.B นะครับและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของ 10 การค้นพบที่แปลกประหลาดในป่าฝนอเมซอนนะครับคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนนะครับว่าลุ่มแม่น้ำอเมซอนนั้นถือเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติสูงสุดในโลกและสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ต่างๆกว่า1ใน 10 ของโลกนะครับถูกค้นพบภายในบริเวณลุ่มแม่น้ำอเมซอนแห่งนี้รวมไปถึงยังมีสิ่งมีชีวิตแปลกๆอีกมากมายและสถานที่อื่นๆนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้าง อันดับที่ 10 มดกระสุน ว่ากันว่ามดชนิดนี้นะครับเป็นมดที่มีลำตัวขนาดยาวประมาณ 18-30 มิลลิเมตรนะครับคุณผู้ชมที่มีสีดำอมแดงและดูเผินๆแล้วเนี่ยพวกมันคล้ายกับตัวต่อไร้ปีกมากกว่านะและพวกมันนะครับมีถิ่นอาศัยอยู่ในเขตป่าอเมซอนและที่สำคัญมดชนิดนี้นะครับได้รับฉายาว่าเป็นมดที่ต่อยเจ็บที่สุดในโลกด้วยนะแต่ถึงกระนั้นเนี่ยพวกมันก็ไม่สามารถฆ่าคนให้ตายได้หรอกหากแต่ว่าถ้าเราถูกมันต่อยสักครั้งสองครั้งเนี่ยมันก็จะฝากความเจ็บปวดทรมานจนไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตเลยทีเดียวและปัจจุบันนะครับนักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาพิษของมดชนิดนี้และคาดว่าในอนาคตเนี่ยจะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์ได้อีกด้วย อันดับที่ 9 การค้นพบสถานที่แปลก นี่คือสถานที่ที่เรียกได้ว่าแปลกนะฮะคุณผู้ชมที่ทางทีมนักวิจัยค้นพบมันและเรียกมันว่าโครงสร้างลี้ลับอายุมากกว่า 2,000 ปีในป่าอเมซอนของประเทศบราซิลโดยสิ่งก่อสร้างอายุนับพันปีนี้นะครับถูกป่ารกร้างคุมมายาวนานจนกระทั่งถูกเปิดเผยต่อสายตามนุษย์หลังจากมีการตัดไม้ทำลายป่าอย่างหนักในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับและสิ่งก่อสร้างที่เราเห็นนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นดินเนินคล้ายกับคูน้ำและกองหินแปลกประหลาดคล้ายสโตนเฮนจ์ในประเทศอังกฤษที่ตั้งเรียงรายกินพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 13,000 ตารางกิโลเมตรกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ของรัฐอากีในป่าอเมซอนและถึงแม้ว่านักวิจัยนะครับจะยังไม่สามารถทราบจุดประสงค์ในการก่อสร้างโครงสร้างโบราณนี้แต่พวกเขาคาดว่าอาจจะถูกใช้เป็นที่รวมตัวประกอบพิธีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะจากการวิเคราะห์ดินที่ขุดขึ้นมาจากภายในและภายนอกเนินดินของสิ่งก่อสร้างนะครับพบว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอาจจะเคยเป็นที่อยู่อาศัยของคนพื้นเมืองดั้งเดิมและยังพบหลักฐานอีกด้วยนะครับว่าบรรพบุรุษของชาวบราซิลไม่ได้เผาป่าเป็นวงกว้างเพื่อทำการเกษตรหรือการก่อสร้างโครงสร้างลี้ลับนี้แต่พวกเขากลับให้ความสนใจกับการปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างเช่นปาล์มและการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมให้กลายเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตในยุคดึกดำบรรพ์และนักวิทยาศาสตร์ยังเชื่อด้วยนะครับว่าความหลากหลายทางชีวภาพของป่าที่เหลืออยู่ในรัฐแห่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นผลมาจากการทำไร่นาส่วนผสมของคนยุคก่อนมากกว่า อันดับที่ 8 ปลาแคนดิลู ว่ากันว่าชาวพื้นเมืองที่อยู่ตามแนวแม่น้ำอเมซอนนั้นนะครับเป็นที่รู้กันว่าขณะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ยมีข้อห้ามอย่างหนึ่งก็คือห้ามฉี่ในน้ำอย่างเด็ดขาดเนื่องจากพวกเขานะครับมีความเชื่อว่ามันจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดแสนสาหัสเพราะถ้าเราฉี่ในแม่น้ำเนี่ยก็จะถูกปลาแคนดิรูนะครับมุดเข้าไปในรูฉี่ทันทีโดยปลาแคนดิรูนั้นเป็นปลาน้ำจืดเป็นพวกปลาปรสิตนะครับคุณผู้ชมพวกมันมีถิ่นอาศัยอยู่ในแม่น้ำอเมซอนและบางสายพันธุ์ก็มีขนาดใหญ่ถึงครึ่งเมตรเลยทีเดียวแต่มันก็จะมีพวกตัวเล็กๆดื้อๆนี่แหละครับที่ชอบมุดเข้าไปในร่างกายของคนแต่ปลาแคนดิรูนะครับเป็นปลาลำตัวเล็กยาวร่างกายกลึงใสมีหนวดและมีเงี้ยงที่ใช้ในการกรีดเกี่ยวเหยื่อให้เป็นรอยแผลและเลือดไหลออกมาเพื่อให้พวกมันนะครับจะได้เข้าไปดูดดื่มกินเลือดของเหยื่อนั่นเองและโดยปกติแล้วนะครับเหยื่อของพวกมันเนี่ยก็คือปลาขนาดใหญ่กว่าพวกมันและพวกมันก็มักจะมุดเข้าไปในเหงือกของเหยื่อแล้วยักให้เกิดเป็นบาดแผลแล้วก็กินเลือดเป็นอาหารนั่นเองซึ่งก็ได้มีการบันทึกนะครับว่ามีคนเนี่ยถูกปลาแคนดิรูโจมตีในศตวรรษที่ 19 ว่าขณะที่เขาลงไปฉี่ในแม่น้ำเนี่ยเขาก็ถูกปลาแคนดิรูนะครับมุดเข้าไปในรูฉี่จากนั้นก็ไม่มีการบันทึกว่ามนุษย์คนใดถูกพวกมันโจมตีอย่างเป็นทางการอีกเลยจนกระทั่งในปี 1997 นะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกครั้งเนื่องจากเวลาปลาหายใจผ่านเหงือกนะครับจะมีแอมโมเนียออกมาด้วยบวกกับมีรายงานว่าคนที่ถูกโจมตีขณะฉี่ในน้ำจะทำให้มีความเชื่อว่าพวกมันหาเหยื่อโดยอาศัยการดมกลิ่นแอมโมเนียแต่จากการทดลองทางวิทยาศาสตร์แล้วนะครับทำให้ทราบว่าปลาแคนดิรูเนี่ยไม่ตอบสนองต่อสารเคมีใดๆในน้ำที่เป็นพิษทำให้ความเชื่อดั้งเดิมนั้นไม่ถูกต้องและสิ่งที่ค้นพบก็คือพวกมันหาเหยื่อโดยใช้สายตาแต่การที่คนลงไปฉี่ในน้ำนะครับทำให้รูฉี่นั้นเปิดออกเมื่อปลาเห็นช่องหรือรูตามสัญชาตญาณของพวกมันก็จะมุดเข้าไปในรูฉี่แล้วใช้เงี้ยงหยักเพื่อกินเลือดโดยชาวพื้นเมืองนะครับมีความเชื่อว่าเมื่อโดนปลาแคนดิรูโจมตีเนี่ยให้ใช้สารสกัดจากต้นไม้ชนิดหนึ่งที่จะสามารถฆ่ามันได้และขับมันออกมาได้นั่นเองแต่ทางการแพทย์สมัยใหม่นะครับถ้าปลาแคนดิรูมุดเข้าไปในรูฉี่เนี่ยก็จะต้องทำการผ่าตัดสถานเดียวนั่นจึงจัดได้ว่าปลาชนิดนี้นะครับเป็นปลาที่ค่อนข้างจะอันตรายเลยทีเดียว อันดับที่ 7 คางคกซูรินาม และสำหรับคางคกซูรินามนะครับเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดหนึ่งในวงกบเล็บนะครับคุณผู้ชมโดยพวกมันเนี่ยมีลักษณะเด่นก็คือลำตัวแบนคล้ายสี่เหลี่ยมส่วนหัวนั้นเป็นสามเหลี่ยมมีสีเทาถึงสีน้ำตาลเข้มมีขนาดใหญ่ได้ถึง20เซนติเมตรและโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะมีขนาดประมาณ 10-13 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับทำให้แลดูเผินๆนั้นเหมือนใบไม้แห้งหรือกบที่ถูกทับแบนซะมากกว่าและที่สำคัญนะครับพวกมันมีพังผืดเชื่อมระหว่างนิ้วเท้าหน้าขนาดเล็กทำให้นิ้วเท้าเนี่ยแยกจากกันจนมีลักษณะคล้ายนิ้วแยกเป็นแฉกเหมือนดาวแต่ปลายนิ้วนั้นไม่มีเล็บโดยพบการกระจายพันธุ์อยู่ในแหล่งน้ำในป่าดิบชื้นของอเมซอนซึ่งพวกมันจะอาศัยหากินอยู่ในน้ำตลอดเวลาเนื่องจากมันไม่มีลิ้นจึงใช้ปากในการกินปลาหรือสัตว์น้ำขนาดเล็กเป็นอาหารซะมากกว่าแต่ที่น่าทึ่งก็คือ คางคกสุรินามนะครับมีพฤติกรรมที่เป็นที่น่าสนใจมากก็คือเมื่อตัวเมียผสมพันธุ์กับตัวผู้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวผู้ก็จะว่ายน้ำขึ้นไปบนหลังของตัวเมียเพื่อนำไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิแล้ววางบนหลังของตัวเมียซึ่งจะมีไข่ทั้งหมดราว 60-100 ฟองและไข่ก็จะฝังลงบนหลังตัวเมียเป็นรูๆอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับและผ่านไป10วันไข่ก็จะฟักเป็นลูกออสแต่ก็ยังไม่สามารถออกมาจากหลังของแม่ได้จนกระทั่งผ่านไปราว 10-20 สัปดาห์ก็จะมีการพัฒนากลายมาเป็นตัวเต็มวัยที่มีความยาวประมาณ 10 เซนติเมตรก็จะผุดขึ้นมาจากหลังของตัวเมียจนผิวบนหลังของมันนั้นเป็นรูพุนเต็มไปหมดและพวกมันก็จะแยกย้ายกันออกไปใช้ชีวิตเองซึ่งด้วยลักษณะเช่นนี้และพฤติกรรมเช่นนี้นะครับทำให้คางคกสุรินามนั้นได้รับความนิยมในการถ่ายทำเป็นสารคดีมากที่สุด อันดับที่ 6 กิ้งก่าบาซิลิส หรือกิ้งก่าพระเยซูนะครับซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทกิ้งก่าสกุลหนึ่งโดยพวกมันจะมีเกล็ดสีเขียวเทาและดำมีครีบบนหลังขนาดใหญ่เหมือนกับปลาและที่สำคัญนะครับตัวผู้จะมีหงอนขนาดใหญ่และดูเด่นซึ่งหงอนนั้นจะมีความยาวเฉลี่ยประมาณ 70-75 มิลลิเมตรโดยกิ้งก่าบาซิลิสนะครับจะอาศัยและหากินบนพื้นดินใกล้กับริมน้ำและจะขึ้นต้นไม้เพื่อหลบเลี่ยงศัตรูและมีความสามารถพิเศษก็คือพวกมันมีความว่องไวมากจนสามารถเดินบนผิวน้ำได้อย่างน่าทึ่งซึ่งจังหวะเปลี่ยนก้าวของกิ้งก่าชนิดนี้นั้นใช้เวลาเพียงแค่ 0.052 วินาทีซึ่งการเคลื่อนไหวอันรวดเร็วนี้นะครับเรียกได้ว่ามองแทบไม่ทันฮะคุณผู้ชมเพราะอุ้งเท้าของมันนั้นนะครับจะสร้างฟองอากาศลงไปในน้ำด้วยและจากการวิเคราะห์และการถ่ายภาพสรุปได้ว่ามีพลังงาน 3 อย่างที่ช่วยพยุงไม่ให้กิ้งก่าบาซิลิสนั้นจมน้ำก็คือแรงบาซิลิสที่เกิดจากเท้าของมันกระทุ้งผิวน้ำทำให้เกิดแรงพยุงตัวแรงต้านทานและแรงลอยตัวจากอากาศที่ช่วยพยุงตัวของมันไม่ให้จมน้ำโดยจะจุ่มเท้าอีกข้างหนึ่งก่อนที่จะหมดแรงซึ่งคิดคำนวณแล้วนะครับพบว่ากิ้งก่าบาซิลิสเนี่ยสามารถเคลื่อนที่บนผิวน้ำได้ 5 ก้าวภายในระยะเวลาประมาณ 0.25 วินาทีซึ่งเป็นความเร็วที่แม้แต่กล้องความเร็วสูงก็ไม่อาจจับภาพได้ทันและนอกจากนี้แล้วนะครับกิ้งก่าบาซิลิสยังสามารถดำน้ำและซ่อนตัวในน้ำได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งโดยกิ้งก่าบาซิลิสนะครับกระจายพันธุ์อยู่ตามป่าเขตร้อนชื้นของภูมิภาคอเมริกากลางรวมไปถึงในป่าอเมซอนนะครับคุณผู้ชม อันดับที่ 5 กบแก้ว จากเว็บไซต์ Daily Mail ของอังกฤษนะครับมีรายงานว่าช่างภาพโทมัสมาเลนวัย 46 ปีนะครับจากบาเดนสวิตเซอร์แลนด์เขาได้ถ่ายภาพของกบแก้วไฟสแมนแสนสวยงดงามที่อาศัยอยู่ตามใบไม้สีเขียวในป่าอเมซอนและผิวใสๆของมันนั้นนะครับจนสามารถมองทะลุได้ก็ได้สร้างความอัศจรรย์ให้แก่เขาเป็นอย่างมากและสิ่งที่โปร่งใสไม่ใช่เพียงแค่ผิวหนังของกบแก้วเท่านั้นนะครับแต่ไข่ของพวกมันก็ยังมีสีใส จนสามารถมองเห็นพัฒนาการส่วนหัวและหางของลูกอ๊อดที่อยู่ภายในไข่ได้อีกด้วย ซึ่งภาพที่เขาเห็นนะครับเป็นภาพที่หาดูได้ยากมาก เขาจึงรีบจับกล้องขึ้นมาถ่ายภาพของกบแก้วตัวเมีย และไข่ของมันเก็บไว้ทันที และนอกจากนี้แล้วนะครับในบริเวณใกล้เคียง โทมัสก็ได้พบกับกบแก้วตัวผู้ที่สวยงามบนใบไม้อีก2ตัวอีกด้วย ซึ่งเมื่อเขาสังเกตพวกมันเนี่ยผิวหนังของพวกมันนั้นแทบจะไม่มีสีเลย โดยเฉพาะบริเวณด้านใต้และส่วนขาของมันที่ไม่มีสีและบางมากทำให้เขานะครับสามารถมองเห็นเส้นเลือดสีแดงลำไส้และการเต้นของหัวใจของพวกมันได้เลย และแน่นอนนะครับว่ามันยากมากที่จะบอกว่าผิวหนังส่วนไหนของกบแก้วที่เป็นสีเขียว และบริเวณใดที่เป็นสีเขียวของใบไม้ที่อยู่ด้านหลังของผิวใสๆของมันเพราะพวกมันนั้นนะครับมีผิวที่ใสจะสามารถมองทะลุได้อีกด้านหนึ่ง ซึ่งนั่นเองทำให้พวกมันนะครับมีคุณสมบัติในการพรางตัวที่เป็นเลิศ โดยสีของพวกมันนั้นจะเปลี่ยนไปทุกครั้งในเวลาที่มันกระโดดผ่านบนพื้นสีผิวต่างๆ และเมื่อมันอยู่บนใบไม้ ก็แทบจะมองไม่เห็นตัวมันด้วยซ้ำ อันดับที่ 4 ต้นไม้ประหลาด และเมื่อเร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชมในโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับต้นไม้ชนิดใหม่ที่มีใบขนาดใหญ่มาก ซึ่งถูกค้นพบในป่าอเมซอนนะครับโดยนักวิจัยเพิ่งค้นพบสายพันธุ์ต้นไม้พันธุ์ใหม่ในเขตประเทศบราซิล โดยต้นไม้แปลกประหลาดชนิดใหม่เนี่ยได้รับการระบุว่ามันคือต้นคอกโคโลบาที่เป็นต้นไม้ที่มีใบขนาดใหญ่กว่าต้นไม้ปกตินะครับเรียกได้ว่าใบใหญ่จนสามารถปิดคนมิดได้เลยทีเดียว อันดับที่ 3 โลมาแม่น้ำสีชมพู ว่ากันว่าโลมาแม่น้ำสีชมพูหรือโลมาแม่น้ำอเมซอนนะครับซึ่งจัดเป็นโลมาน้ำจืดที่กระจายพันธุ์ในพื้นที่ลุ่มน้ำอเมซอนและถือเป็นหนึ่งในโลมาแม่น้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยโดยตัวที่โตเต็มวัยนะครับอาจจะมีความยาวได้ถึง 2.55 เมตรและมีน้ำหนักมากกว่า 185 กิโลกรัมพวกมันมีจะงอยปากที่ยาวซึ่งมีฟันประมาณ 24-34 คู่นะครับโดยฟันนั้นจะเป็นรูปทรงกลวยและมีฟันกรามด้านในของขากรรไกรมีผิวหนังสีขาวอมชมพูนิดนึง มีตาที่มีขนาดเล็ก และพวกมันน่าจะกินปลาและสัตว์น้ำต่างๆเป็นอาหาร แม้แต่กระทั่งกินปลาปิรันย่าได้อีกด้วย เรียกได้ว่าน่ารักน่าชังจริงๆนะครับเนี่ย อันดับที่ 2 ลิงหน้าแดง จากภาพด้านซ้ายนะครับคือภาพของลิงที่เรามักจะเห็นกันจนชินตานะฮะส่วนภาพด้านขวามือเนี่ยคือลิงยูอากาลีซึ่งเป็นลิงสายพันธุ์แปลกที่มีหน้าตาไม่เหมือนลิงทั่วๆไปอย่างแน่นอนโดยลักษณะใบหน้าโดยรวมของพวกมันก็คือมีใบหน้าที่แดงหัวโล้นเรียกได้ว่าน้อยคนที่จะเคยเห็นลิงสายพันธุ์นี้นะครับแต่ถ้าจะมองหาลิงแบบนี้แถวบ้านเราแล้วก็ หาเท่าไหร่ก็คงไม่พบแน่นอน เพราะเจ้าลิงสายพันธุ์นี้นะครับจะอาศัยอยู่ในเขตป่าประเทศบราซิล บริเวณใกล้กับแม่น้ำอเมซอนนู่นแหละครับคุณผู้ชม เพราะด้วยลักษณะที่แปลกประหลาดแบบนี้ มันจึงถูกเรียกชื่อเก๋ๆว่าเจ้าลิงหัวล้าน รวมไปถึงใบหน้าสีแดงของพวกมันนั้น ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเหมือนกับว่ามันกำลังโกรธใครมาหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วนะครับเป็นเพราะว่าธรรมชาติได้สร้างให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ที่สำคัญยิ่งตัวไหนที่มีใบหน้าแดงมากเท่าไหร่เนี่ยนั่นก็หมายความว่าสุขภาพของมันก็จะดีขึ้นมากเท่านั้นนะฮะ อันดับที่ 1 อนาคอนดา อย่างที่บอกไปนะครับคุณผู้ชมป่าอเมซอนเนี่ยนอกจากจะเป็นป่าดงดิบอันอุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลกแล้ว ภายใต้ของป่าอเมซอนนี้ยังเต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิดมากมาย บางชนิดก็มีลักษณะพิเศษตามธรรมชาติที่เราคงไม่ได้มีโอกาสได้เห็นบ่อย อย่างเช่น งูยักษ์อนาคอนดานะครับคุณผู้ชม มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่เราเองก็เคยเห็นมาบ้างแล้ว ในหนังฮอลลีวูดเรื่องต่างๆนะฮะโดยงูอนาคอนดานะครับหากจะนิยามตัวของมันให้สั้นที่สุดเนี่ยก็คือมันก็คืองูยักษ์นี่เองโดยงูชนิดนี้นะครับจะเป็นงูที่มีหัวขนาดใหญ่ มีตาและรูจมูกอยู่บนหัว นั่นทำให้งูยักษ์อนาคอนดาเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้ทั้งบนบกและในน้ำโดยเฉพาะในน้ำนะครับถือว่าเป็นแหล่งสำคัญในการหาอาหารของพวกมันเลย เพราะมันนะครับสามารถเคลื่อนไหวในน้ำได้ดี อีกทั้งยังสามารถลอยตัวเหนือน้ำได้อีกด้วย โดยพวกมันนั้นจะล่าเหยื่อด้วยการบีบรัดเหยื่อให้กระดูกแตกจนเหยื่อตาย จากนั้นก็จะใช้จุดเด่นของมันก็คือเขี้ยวอันแหลมคมและขากรรไกรอันแข็งแรงกลืนกินเหยื่อเข้าไป หรือบางครั้งนั้นนะครับมันก็จะลากเหยื่อลงไปกินในน้ำเพื่อให้เหยื่อตายเร็วขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์นักล่าที่มีการล่าเหยื่อได้อย่างน่ากลัว ฉลาด และพลิกแพลงได้เก่งเลยทีเดียวสำหรับงูอนาคอนดายักษ์นะฮะ